ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พาลูกชายเปิดตัวครั้งแรก ทั้งหล่อทั้งเก่ง แถมเรียนอินเตอร์ หนุ่ม สันติสุข พาลูกชายเปิดตัวครั้งแรก เป็นนักแสดงชายที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วสำหรับหนุ่ม สันติสุข ชื่อนี้หลายคนต้องคุ้นอย่างแน่นอน ถ้าพูดถึงผลงานในวงการมาตั้งแต่ปี 2526 จนถึงปัจจุบัน เรียกได้ว่าผลงานเยอะมากพอสมควร และให้ย้อนไปนับทั้งละครและภาพยนตร์ทั้งหมดที่เคยเล่น บอกได้คำเดียวว่าไม่ต่ำกว่า100เรื่อง แต่ละปีมีไม่ต่ำกว่า 3-4 เรื่องเลยครับ นอกจากเป็นนักแสดงยังเป็นผู้จัดและผู้กำกับละครอีกด้วย หลายคนสงสัยว่าทำงานเก่งขนาดนี้เอาเงินไปไหน แท้จริงแล้วเจ้าตัวทำงานเพื่อที่จะส่งลูกเรียน เพราะมีลูกชายถึง 3 คน ชื่อว่าโฟกัส ฟอร์ส เฟรม หลายคนนั้นอาจจะยังไม่เคยเห็นและไม่รู้จัก ล่าสุดเจ้าตัวได้พาลูกชายทั้ง 3 คนไปออกรายการแฉ พร้อมกับอัปเดตเรื่องราวในชีวิต และลูกชายทั้ง 3 คนของเขานั้นเรียนอินเตอร์หมดเลย ทำให้ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ